มีคลื่นเหรอ เสียงหนึ่งชัดเจนเหรอ มีลูกค้าบอก ไม่ใช่ลูกค้า คุณนิ้งบอกว่า ขออีกทีนะ ขออีกทีนะ อ่ะ เอาใหม่ เป็นอย่างไร หายแล้วเหรอ โอเค สรุปเห็นด้วยทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า คือวันนี้จะมาแบบสรุปเลยว่า grammar แต่ละ tense ต่างกันยังไง แต่เน้นเอาไปสนทนาในที่ทำงานได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ปกติพูดแล้วดูไม่โปรไลฟ์นี้ตอบโจทย์เลยแม่ สรุปเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าเนี่ย เราเปิดมาปุ๊บ เช่นเวลาที่เราเอออยู่ในห้องประชุมแล้วเราต้องการจะถามว่าเออสรุปที่เราคุยกันมาค่ะอ่ะเราเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่าอย่างนี้ so we ข้อ A คือ agree ข้อ B คือ have agreed so far so far ตรงนี้แปลว่าอะไรขอถามก่อนจะได้แบบมี key hint ในการตอบต่อไป so far ตรงนี้แปลว่าไกลมากหรือเปล่า ไม่ใช่นะ แปลว่า ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราคุยกันมาตอนนี้เป็นยังไงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ agree ข้อ A หรือว่าข้อ B ที่เป็น have agreed A หรือว่า B อ่ะเดี๋ยวรอทุกคนพิมพ์ขึ้นมาก่อน นี่อย่าลืม engagement นะ โอเค อ่ะ A หรือ B เร็วแม่ลองดูซิ A หรือว่า B so อ่ะเหมือนคุยงานกับลูกค้าเสร็จแล้ว หรืออยู่ในที่ประชุม หรือคุยงานกับหัวหน้าก็แล้วแต่แบบเออสรุปว่าเราเห็นตรงกันใช่ไหมคะ ตั้งแต่คุยกันมาจนถึงจนจบเลยอะค่ะ เราใช้เลยนะ have agreed เพราะว่าอะไร ตั้งแต่มันมี key hint คือคำว่า so far so far ตรงนี้เนี่ยแปลได้สองแบบคือ ไกลมากก็ได้อ่าไกลมากก็ได้ เช่น oh my god my house is so far away from my office แปลว่าไกลมากก็ได้ หรือแปลว่า ตั้งแต่ต้นจนจบ เช่น เริ่มประชุมหรือเริ่มต้นคุยกับลูกค้าจนจบณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเขาต้องการใช้ present perfect เพื่อที่ต้องการจะถามว่าตั้งแต่เริ่มคุยจนถึงตอนนี้ค่ะ สรุปว่าเราเห็นด้วยตรงกันใช่ไหมคะ แล้ว have มันตามด้วย verb ช่อง สาม เพราะฉะนั้น agree ก็เลยเติม d เป็น agreed agreed นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ใครเข้ามาครั้งแรกพิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อยอ่าใครเข้ามาครั้งแรกพิมพ์เลขหนึ่งให้หน่อย ทีนี้เราจะไปต่อเลยเนาะ อุ๊ย ฉันตกหล่นอะไรไปไหมคะ ถามหัวหน้าว่าวันนี้ฉันตกหล่นอะไรไปไหมคะ ตกหล่นคือคำศัพท์ข้อไหน ข้อ A leave out ข้อ B call off หรืออ่าวิกจะไม่ออกเสียงว่า call off เนาะ เพราะว่ามันมีเสียงตัว O เมื่อใดก็ตามที่เราเจอตัว O อย่างเงี้ย มันจะเรียกว่าเสียงสระ มันจะไปลิงก์กับเสียงข้างหน้าคือ เช่น call call L มันจะไปลิงก์กับ O คือ call off เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อไหนที่แปลว่า ฉันตกหล่นอะไรไหม ข้อไหนที่แปลว่าตกหล่นอ่ะ ข้อ A leave out ข้อ B call off ข้อ C move on จริงๆแล้ว every single one of these vocab actually you will need to use at work for sure and I'm going to go through every single one of them whether what does it mean okay อะไรนะตกหล่นคืออะไร A B C ไปค่ะ ห้าวิ A C เดี๋ยวขอดูก่อนนะ พี่ไม่เห็น engagement เลยอะอ๋อเห็นแล้ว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 ไม่เป็นไร อะไรนะ B เหรอ B ไม่ใช่ call off แปลว่าอะไร call off แปลว่า cancel แบบว่ายกเลิก อ่า เพราะฉะนั้นเวลาจำคำศัพท์อะ call off อย่าแปลว่ายกเลิกอย่างเดียว แปลเหมือนคำว่าอะไรนะที่เรารู้จัก cancel อ่า เหมือนกันเลยนะคะ ทีนี้คำว่า move on แปลว่าอะไร Oh, let's move on to the next slide แปลว่าย้ายไปที่สไลด์ต่อไปก็ได้เวลาที่เราแบบ present งาน หรือแปลว่า เอ่อ อะไรนะ I want to move on from my ex. My ex แปลว่าอะไร ex แปลว่าแฟนเก่า ฉันอยากจะเขาอะไรนะ move on แปลว่าอะไรนะ เวลาคนไทยชอบพูด move on ลืมไปมันไปเหอะอย่างเงี้ยเหรอ เออแบบ feel แบบลืมแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยอ่านะ ทีนี้เนี่ยคำว่าตกหล่นคือคำว่า leave out นี่ พิมพ์ขึ้นมาเลยว่า leave out แปลว่าตกหล่น leave out แปลว่าตกหล่น ขออนุญาตฟังเสียงแบบ เสียงดีใช่ไหมทุกคน มันไม่แตกเนาะ leave out แปลว่าตกหล่น อ่า พิมพ์ขึ้นมาดูนะคะ ทีนี้ฉันตกหล่นอะไรไปไหมคะ เราจะใช้ present perfect เหมือนกัน เหมือนกันเลยทุกคนลองคิด เอ่อ นึกถึงสถานการณ์เวลาที่เราคุยงานกับเจ้านายใช่ปะหลายคนงงไหมว่าทำไมถึงมันถึงต้องใช้ present perfect ถ้างงให้พิมพ์ว่างง เออจริงแม่เวลาที่เราคิดภาษาไทยว่า ฉันตกหล่นอะไรไหมคะ เราจะนึกไม่ออกว่าเราจะใช้ tense อะไรดี ให้เราลองนึกดูเวลาที่เราแบบว่า เช่น นิ้งพี่ฝากอย่างหนึ่งปิดไฟนั้นให้หน่อยดิ โอเค เช่น เช่น คุยงานกับเจ้านาย อุ๊ย ฉันตกหล่นอะไรไปไหมคะเจ้านาย หรือคุยงานกันในที่ประชุมบอก ตกหล่นอะไรไปไหมคะ อันเนี้ยแปลว่าเริ่มคุยจนถึงจุดที่หยุดคุยหรือจบคุยจบเนี่ยเขาก็เลยใช้ present perfect นะคะ คือ present perfect มันแปลว่าอะไรนะ ตั้งแต่เริ่มและดำเนินมาจนถึงปัจจุบันและก็ปัจจุบันเนี่ยผลลัพธ์คืออะไร แปลว่าปัจจุบันเนี่ยผลลัพธ์คือตกหล่นอะไรไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะใช้เป็นอะไร subject คือ I have I ตกหล่นเมื่อกี้มันเป็น leave ถูกป่ะ leave verb ช่องสามคืออะไร left have I left out นี่ have I left out something นี่แปลว่า ฉันตกหล่นอะไรไหมคะ ถ้าเราบอกว่า do I have left out มันไม่ธรรมชาติอะแม่ มันจะแปลกๆ เหมือนแบบ miss out ก็ได้แต่ left out คือจะตรงประเด็นกับข้อนี้เลย อ่า จะตรงประเด็นกับข้อนี้เลย คือ คือแปลว่าตกหล่นอะไรหรือเปล่านะคะ Have I left out ทีนี้ have I left out something ใครอยากจะจำได้พิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะว่า เมื่อกี้เราเรียนอะไรกันไปแบบทั้งประโยค ทีนี้ทีนี้ enjoy วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ คือหลายคนจะชอบสับสนคำว่า have TikTok ค้าง ของพี่อะค่ะอ๋อเหรอเน็ตกระตุกใช่ไหม
ตอนนี้มาแล้วค่ะ
เอาเหรอเออเออเออของพี่แบบอะอะอะทุกคนกระตุกปะถ้าโอเคพิมพ์ว่าโอเคให้หน่อย หลายคนงงคำว่า have เอ้ยมัน have หลายอย่างมากเลยแม่งงบางอันก็ตามด้วย verb ช่องสามบางอันก็ไม่ตามด้วย verb ช่องสามสมมติถ้าเปลี่ยนใหม่เป็นอุ๊ยขอให้ enjoy วันหยุดนะคะเช่นเราคุยกันวันศุกร์อุ๊ยเลิกงานแล้ว enjoy วันหยุดนะคะเราจะใช้อะไรดีข้อ A have you had a good weekend หรือข้อ B have a good weekend A หรือว่า B A หรือว่า B ไปเลยอ่าลองคิดดู A หรือว่า B A หรือว่า B enjoy วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ A หรือว่า B ดีอะฮัลโหลฮัลโหลก็ได้อยู่นะอะไรนะ A หรอ อุ๊ยเราต้องการจะอวยพรให้ใครสักคนนึงเนี่ย enjoy กับวันหยุดสุดเสาร์อาทิตย์ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะเวลาเราต้องการจะอวยพรใครสักคนหนึ่งขอให้จุดๆขอให้จุดๆเราจะใช้ present sim นั่นคือ have อย่างเดียวเลยเคยได้ยินไหม have a nice day แปลว่าอะไรขอให้วันนี้เป็นวันดีๆนะคะเห็นไหมเป็นการอวยพรขอให้ใช้ present sim อย่างเดียวเลยนะคะหรือขอให้ enjoy วันหยุดสุดสัปดาห์นะจ๊ะพูดกันวันศุกร์ have a good weekend แบบนี้เป็นต้นปันช่วยพี่นิดนึงลดลด iPad ลงนิดนึงเขาบอกว่ากระตุกแล้วดึงลงมานิดเดียวอ่าเขาบอกว่ากระตุกลองพิมพ์บอกพี่ปอมว่าลองพวกเราลองดูว่าพวกเราอะกระตุกปะ
หนูหายแล้วค่ะ
หายแล้วใช่ไหมโอเคอ่ะขอให้ enjoy งานนี้นะ have อะไรดีเช่นเพื่อนบอกว่า oh I'm going for I'm going to the um the conference คือแบบว่าไปงาน conference นี้เราบอกว่าโอเคขอให้มีเวลาดีๆนะ have a good time นี่แค่นี้เลย have a good time have a nice day have a what have a good weekend อันนี้ใช้ present sim ทีนี้เราจะถามเขาว่าคุณยุ่งอยู่ไหมจะใช้อะไรดี are you หรือ have you A หรือว่า B สะดุดไปแป๊บค่ะเขาบอกสะดุดไปแป๊บค่ะ
อ๋อ
เออ
แค่แป๊บหนึ่ง
อืมดึงขึ้นนิดนึงปัน iPad นิดนึงนิดนึงนิดนึงอะไรนะ are you ถูกต้องเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเวลาเราจะถามว่าคุณยุ่งไหมคะ Are you busy เพราะว่าอะไร busy เป็น adjective นะคะเขาจะไม่ใช้กับ do do you busy อย่างนี้ไม่ใช่เพราะ busy เป็น adjective adjective จะใช้กับ is am are หรือ verb to be นั่นเอง Are you busy หรือเราถามอย่างอื่นได้ไหมนอกจากคุณยุ่งไหม Are you busy มีอีกคำหนึ่งทุกคนพิมพ์เข้ามาได้ไหม Are you in the middle of something เคยได้ยินปะเคยพิมพ์ว่า I have ไม่เคยพิมพ์ว่า never Are you in the middle of something คือเราต้องการจะถามว่าเออตอนนี้คุณยุ่งไหม in the middle ขอไม่เขียนทั้งหมดได้ไหม Are you available now ก็ได้เหมือนกัน available ก็จะมีความทางการกว่า busy Are you what in the middle of something เขาบอกว่าเน็ตกระตุกพี่ผม
อืม
Are you in the middle of something? อ่า พิมพ์ขึ้นมาเลย Are you busy? Are you in the middle of something? In the middle แปลว่า แปลตรงตัวคือว่า พี่ฝากอย่างหนึ่ง ดึงผ้าม่านขาวให้หมดเลย อืมอืมอืมดึงขาวให้หมดเลย อย่าเอาเขียวเข้ามานะ ไม่กระตุกนะคะ ลูกเพจควรเติมเน็ตค่ะ อุ้ยแรงมาก แรงมากนั้นบ้าตายแล้วตายแล้วทำไมเป็นคนอย่างนี้ แรงมาก โอเค ฉันไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ โอ้ยฉันไม่ได้เป็นคนพูดนะคะ โอเค ต่อไป ทีนี้เราต้องการจะบอกว่าคุณแบบพอจะมีเวลาที่จะคุยกับเราไหม คุณพอจะแบบมีเวลาที่จะคุยกับเราไหมนะคะ เราจะใช้อะไรดี ให้เลือกคำว่า good time เนี่ยมันเป็นอะไร เป็น adjective พิมพ์หนึ่งอ่า เวลาที่เราจะเอามันไปแต่งประโยค เราต้องรู้ก่อนว่าน้องทำหน้าที่อะไร เป็นคำนามพิมพ์สอง เป็น verb พิมพ์สาม เป็นอะไร good time a good time เห็น a ปุ๊บรู้เลยว่าเป็นอะไร เออ ลองดูซิ เน็ตแรงอยู่ค่ะ นี่เขาบัฟกัน คุณนีน่าบอกเน็ตฉันแรงอยู่อย่า <laughs> อุ้ยแรงนะ อย่าบัฟกันในนี้ อะไรยังไงต่อ เร็วๆแม่ เอออะไรนะ a good time เป็นอะไรนะ adjective คือคำคุณศัพท์ เช่นขยายว่าแบบ I'm I'm tired I'm busy ฉันยุ่ง ฉันเหนื่อยอย่างนี้ คำนามก็คือมี a นั่นเองค่ะ ข้อ สอง ค่ะ คำนามคือมี a จ้ะเลิศ เวลาเจอ a อย่างเงี้ย จริง ๆ แล้ว good เป็น adjective แต่พอมันเจอ a good time เข้าไปปุ๊บ มันกลายเป็นคำนามเลยนะคะ มันมี a อย่างเงี้ย เช่น a teacher a student อืมอะไรเดีย a doctor อย่างเงี้ยเห็นไหมกลายเป็นคำนามหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่า good time เป็นคำนาม therefore คำนามใช้กับอะไรนะ is it พิมพ์ A หรือว่า does it พิมพ์ B A หรือว่า B อ่ะลองดู A หรือว่า B ลองดูคำนามเนี่ยใช้กับ is it จริง ๆ แล้วเมื่อวานสอนไปแล้ว is it พิมพ์ A หรือว่าข้อ B does it อ่าห้าสี่สามสองหนึ่งใช่ข้อ A เพราะว่า is am are ใช้กับคำนาม ใช้กับ adjective ได้นะคะ is is a good time is a good time to talk ตอนนี้เนี่ย เป็นเวลาที่ดีที่เราจะคุยกับคุณได้ไหม แทนที่เราจะถามว่า do you have time อย่างเดียวเธอเข้าใจปะเปลี่ยนมาใช้ way นี้ก็ได้ว่า is it a good time to talk อ่าหรือ is a good time to talk คือตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่จะคุยกับคุณได้ไหม เอาง่ายๆเหมือนกับเวลาเราจะถามว่า are you free แต่ are you free เนี่ยมันไม่ค่อยทางการเท่ากับ มันไม่ค่อยใช้ในที่ทำงานเหมือนกับคำว่า is a good time to talk is it a good time to talk นะคะ เหมือนอันเนี้ยมันเป็นการแบบว่าให้เกียรติเขานิดนึงว่า เออ ตอนนี้เป็นเวลาที่คุณโอเคที่จะคุยไหมอะไรเงี้ย เหมือนในภาษาไทยชอบถามว่าอะไรนะ ถามเจ้านายว่า เออ ตอนนี้พี่สะดวกคุยไหมคะ อะไรเงี้ย ได้เหมือนกัน ทีนี้เราต้องการจะบอกว่า อ่า เดี๋ยวดูรายละเอียดให้นะคะลูกค้า หรือถามเจ้านายว่า เจ้านายพอจะมีเวลาดูรายละเอียด เอ่อ โปรเจกต์นี้ไหมคะ ดูรายละเอียดเนี่ยจะใช้อะไรข้อ A check details ข้อ B คือ go through Through คำนี้หลายคนออกเสียงไม่ได้นะ หรือข้อ C give a heads up A B หรือว่า C ที่แปลว่า รายละเอียดหรือดูรายละเอียดเอาอะไรดี เวลาบอกเจ้านายว่า เออ เจ้านายคะ มีเวลาพอที่จะดูรายละเอียดของรายงานนี้ไหมคะอ่า เจ้านายพอจะมีเวลาสัก ห้า นาทีไหมคะ อย่างเงี้ย เราจะใช้อะไรดี A B หรือว่า C พิมพ์มาเลยอ่ะเร็วๆ ให้ ห้า วิ ตอนนี้มีคนดูประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ Check detail แปลว่าเช็ครายละเอียดเฉยๆ แต่ถ้าเราต้องการที่จะบอกว่า อุ๊ย ลงรายละเอียดเลยมาดูรายละเอียด เช่นเราทำรายงานมาแล้วดูรายละเอียดทั้งหมดเลยได้ไหมคะว่ามันรายละเอียดถูกต้องทั้งหมดไหม เราจะใช้ข้อ B จ้ะ ข้อ B เร็วทุกคนพิมพ์ขึ้นมาข้อ B แปลว่า go to แปลว่าดูรายละเอียดนะคะ ดูรายละเอียดแบบถี่ยิบเลยอะ check detail แปลว่าเช็ครายละเอียดเฉยๆ ยังไม่ได้แบบดูรายละเอียดทั้งหมด Give a heads up แปลว่าอะไร Can you please give me a heads up แปลว่าอะไร Give me a heads up แปลว่าอะไร แปลว่า tell อ่าพิมพ์ขึ้นมาเลย Give me a heads up หรือ give someone a heads up แปลว่าบอก เหมือนเวลาเราบอกว่า oh just giving you a heads up คล้ายๆ เวลาเราบอกว่า เอ้ย ฉันแค่บอกเฉยๆ just telling you เราก็จะเอา just แล้วตามด้วย verb ing เพราะฉะนั้น give ตรงนี้ก็จะกลายเป็น giving ไปเลยอย่างเงี้ย ฝรั่งใช้บ่อยนะในที่ทำงาน เช่นสมมติเราต้องการจะเตือนเพื่อนว่า เอ้ย อย่าลืมทำงานนี้นะ เราก็จะบอกว่า just giving you a heads up don't forget to submit the report tomorrow อย่างเงี้ย เธอเข้าใจป่ะ เป็นการเตือนแทนที่เราจะบอกว่า don't forget to send the report by tomorrow เขาจะพูดว่า just giving you a heads up คล้ายๆกับเวลาที่เราพูดว่า just telling you แค่บอกคุณเฉยๆ อย่างเงี้ย มันแปลว่าบอกนะคะ give a heads up ใช้บ่อยมากในที่ทำงาน คือวิกอะทำงานเมืองนอกมาก่อนออสเตรเลีย สิงคโปร์ แล้วก็ทำงานที่เมืองไทยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ใช้บ่อยมากในที่ทำงาน ใครไม่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยแม่บอกเลยนะ เธอก็จะยังวนใช้คำว่า tell ไปเรื่อยๆ จริง อ่ะ ส่วน check detail ใช้ได้แหละ คือ feel แบบให้เช็ครายละเอียดเฉยๆ อะไรเงี้ย มันไม่ได้ลงว่าต้องดูรายละเอียด ทีนี้เราจะบอกหัวหน้าว่าอะไรดี หัวหน้าพอจะมีเวลา ห้า นาทีในการแบบว่าดูรายละเอียดไหมคะ เราจะใช้ do หรือว่า R ดี do พิมพ์ A R พิมพ์ C เออ R พิมพ์ B ไป C แล้วจ้ะ เอาอะไรดี เออ R วิกใบให้คือคำว่า have นี่ have เป็นอะไรนะ have เป็น verb จ้ะ have เป็น verb นะ verb to have เพราะฉะนั้น verb ใช้กับอะไรได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น do พิมพ์ A หรือว่า R พิมพ์ B เออ บางคุณเฟื่องฟ้าบอกว่า B มีใครเข้ามาครั้งแรกบ้างให้พิมพ์ว่าเลขหนึ่ง slash ด้วยชื่อเล่นให้หน่อย จริงๆ แล้วเนี่ย เอิมเคยสอนไปแล้วเมื่อวานคือ verb ช่องหนึ่งจะต้องใช้กับ do does เท่านั้น เราจะใช้ do เพราะว่าเป็น you ไง do you แต่ถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้เป็น she does she have five minutes to go through นี่ do you have five minutes to go through คุณหน้าคะ คุณพอจะมีเวลา ห้า นาทีในการดูรายละเอียดอันนี้ไหมคะ คุณมักชามาสองครั้งเหรอคะฉันไม่เชื่อค่ะ คุณกิ่งสวัสดีค่ะ คุณ Apple สวัสดีค่ะ คุณอลิสสวัสดีค่ะ วายผิด เอาไม่เป็นไรทำไมต้องแบบทุกคนต้องแบบเป็นแบบแนวนี้กันหมด why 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 อะไรเงี้ย อ่ะเร็วๆคำว่า give เป็นอะไรให้ทายก่อน เป็น verb พิมพ์ A เป็น adjective พิมพ์ B เป็นคำนามพิมพ์ C คือจริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันเป็น key หลักเลยนะทุกคน เวลาที่เราจะต้องให้เลือกว่า อันนี้เป็นอะไรคำศัพท์คำนี้เป็นอะไร เพราะว่าถ้าแม่ไม่เก่งเรื่องแต่งประโยคเนี่ย มันต้องเรียนแบบนี้ ถึงจะรู้ว่าเออเอาไปใส่โครงสร้างอะไรดี เพื่อทำให้ประโยคอ่ะมันดูครบขึ้น มันดูโปรขึ้น มันดูเป๊ะขึ้นอย่างนี้ อะไรนะ give เป็น verb เลิศอ่า แปลว่า อุ้ยตายละ แปลว่าให้ แปลว่าให้ใช่ไหมทีนี้ไปต่อ คุณช่วยบอกฉันล่วงหน้าได้ไหมคะ เห็นไหม give a heads up แปลว่าอะไร บอกล่วงหน้า บอกล่วงหน้ามีคำอื่นอีกปะมีคำอื่นอีกปะ Let me know in advance เออ let me know in advance ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาสิ ใช้บ่อยนะคำนี้แบบว่า บอกฉันล่วงหน้าได้ไหม แบบเช่น จะเปลี่ยนเวลาเข้างาน จะเปลี่ยนเวลาประชุม จะย้ายเวลานัดเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เออคำว่าบอกล่วงหน้าคือคำว่า give a heads up หรือ let me know in advance โอเค ทีนี้คุณช่วยบอกฉันล่วงหน้าได้ไหม give เป็นคำกริยา เมื่อกี้เรารู้แล้วไง มันเป็น verb เพราะฉะนั้นเราจะใช้กับอะไรดี A พิมพ์ do เอ้ย do พิมพ์ A can พิมพ์ B R พิมพ์ C เอาอะไรเร็ว เออ หลายคนอาจจะโดนแม่หลอกในข้อนี้นะจ๊ะ น่าจะผิดฉันบอกเลย Let me know in advance correct อะไรนะ อุ๊ย ยังไงดีอ่ะ มีคนพิมพ์ทั้งทั้ง B และ C เธอต้องตกลงว่าเน็ตเรากากเองค่ะ คิดว่า ว้ายตายแล้วคุณมีมี่ อุ๊ย คุณมีมี่เขาพูดกันเล่นๆนะ เขาพูดกันเล่นๆนะ เขาแบบว่า เธอนี่เธอแบบว่าใครพูดใครเริ่มต้นเนี่ย ใครเริ่มต้น มีการบัฟเรื่องเน็ตกัน เดี๋ยวกันนะ มันอาจจะเป็นที่เน็ตแม่แม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แม่วิกค้างเลยเอาเหรอ แรงมาก ถ้าเธอบอกว่า do you give me a heads up it doesn't sound natural at all do you give me a heads up แปลว่า ปกติคุณจะบอกฉันล่วงหน้าตลอดเลยไหม ตลอดเวลาเลยไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือมันไม่ธรรมชาติอะแม่ มันไม่ได้ เพราะการใช้ do does แปลว่าเป็น routine ประจำวันมันอยู่ใน present sim ไง มันไม่ได้มันแปลกมาก เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไร can ถึงแม้ว่าน้อง give เนี่ยมันเป็น verb verb เนี่ยสามารถใช้กับ do does ก็ได้ หรือสามารถใช้กับ modal verbs ก็ได้ modal verbs คืออะไรเอาค้าง เช่น อืม กระตุก เช่นอะไรนะ can could shall should will would พวกนี้จะทำให้ประโยคเธออะดูเนี่ยมันค้างจริง ทุกคนคะค้างไหมคะ ค้างโหวตเลขหนึ่งหน่อยค่ะ ถ้าค้างแสดงว่าโทษที่เน็ตแม่เลยค่ะ มันน่าจะเป็นที่เน็ตแม่นะคะ อุ๊ย เอ เอส ไม่กระตุกนะคะ พูดแม่พูดเลย เธอเธอเธอแอบโฆษณาเขาปะเนี่ย
แม่นิ่งอีกแล้ว แม่นิ่งอีกแล้ว
<laughs> present sim ใช้ตอนไหนได้อีกอะงงไหมทุกคนอยากจะเข้าใจเลยไหมอยากได้ข้อสรุปว่าเออ present sim ใช้ตอนไหนได้บ้าง ให้พิมพ์ว่าอยากขึ้นมาให้หน่อย ขอคอมเมนต์รัวๆ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง แบบอันเนี้ยคือเป็นวิธีการเรียนที่แบบว่าเธอไม่จริง ๆ แล้วคนไทยหลายคนที่พูด grammar ไม่ถูกเพราะอะไรรู้ป่ะ ไม่ได้รับการสรุปว่าสรุปว่า present sim ใช้ตอนไหนได้บ้างตอนที่ฉันพูดอะเธอเรียนแต่ว่าเหมือนเธอเรียนกลับด้านอะ present sim ใช้ตอนนี้แต่คือเวลาพูดไม่รู้ว่าใช้ตอนไหน วายไม่เกี่ยวกับเน็ตฉันแล้วล่ะ <laughs> ยังไม่จบจ้ะแม่ยังไม่จบ โอเค เข้าใจถูกไหมคะ เนี่ย เราจะใช้ present sim tense อื่นมันประหลาดมาก เช่นแบบว่า ค้างบ้างไม่ค้างแม่อุ้ยเสียใจมากสงสัยวันนี้เราคงจะเรียนกันไม่รู้เรื่องแล้วแหละ ใครอยู่จนจบนะคะ ใครอยู่จนจบ แสดงว่าเธอมีความอดทนมาก เธอรักฉันมาก ความจริงทำซ้ำจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แบบนั้นอย่างเดียวนะ คือ present sim เนี่ยที่ทุกคนจำความจริงทำซ้ำความจริงทำซ้ำแต่บางทีแบบเช่น ฉันเข้าใจถูกไหมคะฉันเข้าใจถูกไหมคะ มันไม่ใช่ความจริงและมันก็ไม่ใช่ทำซ้ำอะแม่ แต่มันคือการแบบเหมือนมันเป็นเออมันก็ feel แบบ fact อะฉันเข้าใจถูกไหมคะ ซึ่งมันเป็น tense อื่นไม่ได้เลยเธอเข้าใจไหมมันแปลกมาก เออหรืออ่ะเป็นอดีตก็คือเมื่อกี้ฉันเข้าใจถูกไหมคะอ่ะได้อยู่ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วธรรมชาติคนเราเวลาเราคุยกันฮะเราก็อยากรู้ว่าตอนนี้คือกูเข้าใจมึงถูกปะอย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันต้องเป็น present sim เพราะฉะนั้นคืออะไร is that ถูกคืออะไรอ่ะถูกคืออะไรขึ้นต้นด้วยตัว R พิมพ์ขึ้นมาเลยตืดตืดตืดอย่าพึ่ง อย่าพึ่งแบบ อย่าพึ่งตบตีกันเรื่องเน็ต ไม่งั้นฉันจะเอาไปลงเน็ตได้แล้วว่าวันเนี้ยวันเนี้ยพวกเธอตบบัฟกันเรื่องเน็ตคนนึงบอกว่าแบรนด์นี้แบบไม่ค้างเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่เน็ตฉันแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นอะไรกัน <laughs> เธอเป็นอะไรกัน is that อุ๊ยมีคอนเทนต์แล้วนะ มีคอนเทนต์แล้วนะนิ้ง ถูกไหมคะ ไม่ใช่ is that true พิมพ์ไปเลย ถูกไหมคะ ไม่ใช่ is that true แม่ ความหมายผิดเลยค่ะ เรียนในไลฟ์ teacher สวยกว่าใน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแรงมากนะคุณตูน คุณตูนต้องบอกว่าวิกสวย every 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 time every day you know this is wrong อ่ะ is that true แปลว่าอะไร จริงหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกจ้ะ true แปลว่าจริงหรือเปล่าแม่ตายแล้วครูวิกพูดเข้าใจง่าย ถ้าตอนเด็กมีครูสอนภาษาแบบนี้รักเลยค่ะว้ายตายแล้วคุณยานีขอบคุณนะคะ โอเค อ่ะ เข้าใจไหม is that true แปลว่าจริงหรือเปล่าโกหกฉันหรือเปล่า is that true หรือแบบไปเป็นการเผือกใส่ชาวบ้าน แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าอันนี้เขาเลิกกัน is that true อย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหม แต่มันไม่ใช่คำว่าฉันเข้าใจถูกไหมคะ เห็นไหม ถ้าเกิดเธอเรียนแต่ว่าคำนี้แปลว่าอะไร ไปเปิดเน็ตตอนนี้เลย true ก็แปลว่า อุ้ยลืมว่าเธอไม่มีเน็ตอะ true แปล To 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 แปลว่า to แปลว่า เปิดเน็ตตอนนี้มันจะขึ้นว่า to แปลว่าอะไร ถูก อย่างเงี้ยเธอเข้าใจไหม Is that right หรือ is that correct อย่างนี้ได้ทั้งคู่ correct หรือ right ก็ได้ เห็นไหมใช้ present sim แต่เวลา present sim เรามักจะงงว่าจะเอา is หรือจะเอา do หรือจะเอา does เราใช้ is แน่นอนเพราะ right เป็น adjective ค่ะ จบ ถ้ามันเป็น verb ปุ๊บ ใช้ do does ได้เลยเนาะโอเค that ส่วนใหญ่มันก็เป็น singular พอมันเป็น singular แปลว่าเอกพจน์ปุ๊บ มันก็คือ is เลยหรือ does เลือกแค่นี้เลย is หรือ does นะคะ ทีนี้ไปต่อมีอีก อุ๊ย ฝากความคิดถึงถึงคุณวิกด้วยนะคะ เช่นคุยงานกันแล้วเราบอกว่า อุ๊ย เจ้านายคุณไม่มาหรอ ฝากความคิดถึงถึงเจ้านายคุณด้วยนะคะคำว่าฝากความขยี้คุณนิมบอกขยี้ไปอีก ฝากความคิดถึงคือคำว่าอะไรคิดถึงเร็วๆ give my miss เหรออย่างนี้เหรอ give my missing อย่างนี้เหรอ ดูน่ากลัวนะ เธอลองคิดมาสิว่าคำว่าคิดถึงคือคำว่าอะไร จริง ถ้าครูที่โรงเรียนสอนนี้คือเข้าใจไปนานละเออ give my miss เออ เอาเข้าไป ได้หรือเปล่านะ ลองเขียนดูก่อน give my what อะไรนะ messenger ว้ายตายแล้วเธอ messenger แปลว่าอะไร message อุยตายละเธอเธอไปดาวอังคารละ ไม่ใช่ละ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ give my messenger นางก็จะบอกว่า โอเค sure แล้วนางก็จะโทรส่ง text มาให้เธอ ไม่ใช่ give my think about เออ เอาเข้าไปไม่ใช่ think about แปลว่า เช่นคร่ำครวญคิดถึง ยกตัวอย่างเช่น What are you doing? Oh, I'm thinking about my ex. ฉันกำลังคร่ำครวญคิดถึงแฟนเก่าฉันอยู่ หรือ I'm thinking about เออเออ I'm thinking about อะไรดีอะคิดถึงอะไรได้อีกคร่ำครวญอุ้ยฉันก็ไม่รู้นะ ฉันไม่ค่อยคร่ำครวญ เอ๊ะ ยังไงดี <laughs> เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยว โอเคอะ give my คำนี้ทุกคนใช้บ่อยในอีเมลมาก ๆ regards เติม s ด้วย give my regards to Vic to James to Pan to Ning อะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งเขาจะไม่เรียกนิ้งอย่างนี้นะ มันไม่มี มันไม่มีเสียงในภาษาอังกฤษ เขาจะเรียกแบบ ning อย่างเงี้ยแบบ pond เขาจะไม่เรียกปอปาด้วยนะ แบบปานอย่างเงี้ยเขาเรียก pond จริง มันบ่มีอ่ะ แบบเช่นสยามพารากอนเขาก็ไม่เรียกสยามพารากอน มันไม่ลงต่ำแบบคนไทยไง สยามพารากอนอย่างเงี้ยเธอ เธอลองไปฟังนางพูดดิ สยามพารากอน เออ เธอเคยได้ยินไหม Give my regards เธอเคยหลายคนชอบคิดว่า regards แปลว่า ในอีเมลเขาจะแปลว่าอะไร regarding แปลว่าอะไรอ่ะวิกเขียนให้ ลองแปลมาสิ regarding to แปลว่าถ่าย regarding to แปลว่า แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรคะ เร็วๆค่ะ <clears throat> Regarding to what? เวลาเขียนอีเมลอะภาษาไทยคืออะไร มาเออเอ่ยถึงอย่างนี้เหรอ เอ่ยถึงหรือเปล่า ภาษาไทยคืออะไร
ขออะไร
เธอเวลาเธอเขียนภาษาไทยเวลาเมลอะ
ขอความ
อุ๊ย
นับถือขอแสดงความนับถือ
เออ นี่ไงคุณนิมบอกขอแสดงความนับถือแต่จริง ๆ แล้วอะไม่ใช่ มันอ่ะมันมันได้หลายอย่าง เช่น best regards regards best regards จะแบบสุภาพกว่า ซึ่งมันแปลว่าขอแสดงความนับถือนั่นแหละ แต่ regarding to คล้ายๆกับสมมุติว่าเราคุยงานเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราจะพูดว่า according to อ่ะเคยได้ยินปะเหมือนกันเลยกับคำว่า according to แปลว่าตามที่แบบต้องการจะพูดไปถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ according to กับ regarding to เหมือนกันเลยไม่เขียนแล้วกันไม่มีที่ละ regarding to เร็วทุกคนพิมพ์ขึ้นมาว่า regard แปลว่าอะไร คิดถึงก็ได้ regarding to แปลว่าอะไร เอ่ยถึงตามที่ได้คุยกันไว้ แล้วก็อุ้ยตายระลึกถึงเลยเหรอคุณนิมระลึกถึงเลยเหรอว่าได้บ่ได้ ไม่ได้ระลึกถึงไม่ได้ พออยู่ในที่ทำงานมันมันไม่ระลึกถึง มันมันมันประมาณว่าลาจากกันไปเลยจะลางานนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไงแม่ เออ feel แบบอะถ้าเกิดว่าลงท้ายอีเมล ส่วนใหญ่ regarding to มันจะอยู่ข้างบนอีเมล แบบว่าอะตามที่เราได้คุยกันไว้ตาม meeting ที่เราเจอกัน แล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องต้นเรื่องอะไรเงี้ยจะเกิดเรื่องแต่ regard หรือ best regard เนี่ยจะอยู่ท้ายอีเมล feel แบบแปลว่าอะไรนะ ด้วยความนับถืออย่างนี้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คนไทยไม่มีใครรู้นะคะ อ้างถึงได้ไหมคะอ่ะอ้างถึงได้อ้างถึง คุณนิมบอกว่าฉันน่ะกำลังคิดเลยว่าฉันจะระลึกถึงงานเก่านะจ๊ะเพราะฉันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน มันเหมือนหลุดออกมาจากในความความแบบความรู้สึกเธอลึกๆอะโอเคไปต่อ กี่นาทีแล้วคะ
ยี่สิบเจ็ด
อ่ะยี่สิบเจ็ดเร็วๆอ่ะใครชอบเรียนแบบนี้ให้พิมพ์ว่าชอบเข้ามาให้หน่อย ให้พิมพ์ว่าชอบขึ้นมาให้หน่อย ใครรู้สึกว่า อุ๊ย ฉันใช้ภาษาอังกฤษในที่ทำงาน แล้วแบบ อุ๊ย หลาย ๆ อย่าง ฉันไม่ได้รู้มาก่อนเลยทำไมมันง่ายขนาดนี้ มันจริง ๆ แล้วฉันรู้สึกว่าฉันต้องพูดภาษาอังกฤษในที่ทำงาน แต่มันรู้สึกยากจังเลย แต่เข้ามาในไลฟ์นี้รู้สึกว่า อุ๊ย มันชอบมากเลย อะไรอย่างเงี้ย เออให้พิมพ์ว่าชอบให้หน่อย ชอบมากเลยนะชอบ ไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ กดติดตามวิกไว้ได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ภาษาอังกฤษ สั่งซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท english natvaravik ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน V N English Anywhere now available on Android and iOS.